สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ เราจะพาไปเล่นหิมะกันค่ะ ท่ามกลางแดดร้อนระอุ เป็นไงคะ หิมะหน้าร้อนของเมืองไทย Thailand Only ค่ะ วันนี้นะคะที่คาเฟ่ I Love Farm นะคะนำหิมะมาลงค่ะ และเรานะคะและก็เด็กๆหลายๆคนนะคะ ก็เลยมาที่นี่เพื่อดูหิมะกันค่ะ โดยในส่วนนี้นะคะจะมีค่าบริการเข้าคนละ 60 บาทค่ะ เล่นได้ตลอดทั้งวัน โดยเมื่อเรานะคะไปชำระเงินแล้วเราก็จะมีตัวสแตมป์ที่มือนะคะ เพียงแต่อย่าให้ตัวสแตมป์บนมือลบค่ะ ก็สามารถเข้าออกเล่นที่นี่ได้ตลอดทั้งวันนะคะ ซึ่งด้านล่างก็จะเป็นทรายวิทยาศาสตร์ค่ะ ส่วนด้านบนนะคะก็จะมีเป็นเครื่องพ่นนะคะ มาเป็นระยะระยะนะคะ ซึ่งตอนนั้นที่เราไปนะคะ เป็นเวลาบ่าย 3 โมงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องพ่นที่เป็นน้ำนะคะ ก็จะผสมกับทรายที่ด้านล่างนะคะ พื้นบริเวณด้านล่างเนี่ยก็อาจจะเป็นแฉะๆคล้ายๆโคลนนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปนะคะ ก็ให้เตรียมเสื้อผ้าไปเปลี่ยนด้วย แต่ว่าในวันนี้นะคะ เราไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามา ก็เลยเล่นแบบไม่ได้เป็นแบบนั่งเล่นหรือว่าเปิดตัวสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากลัวชุดจะเลอะนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าคาเฟ่แห่งนี้นะคะ เป็นคาเฟ่สำหรับครอบครัวจริง ๆ ค่ะ เพราะว่านอกจากที่จะมีอาหารให้รับประทานแล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมมากมายหลากหลายนะคะ ให้เล่นนะคะ โดยในวันนี้นะคะ เราเนี่ยบอกได้เลยว่าเล่นของเล่นแต่ละอย่างเนี่ยวนอย่างละ2รอบเกิน2รอบทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้เป็นเรือถีบนะคะ ก็ปกติแล้วถ้าจะลงเรือก็จะต้องซื้ออาหารปลานะคะครั้งละ 20 บาทค่ะ ซึ่งก็จะมีคนต่อแถวนะคะ ลงเรื่อยๆตลอดทั้งวันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเดินไปที่ท่าเรือกันนะคะ โดยบริเวณแห่งนี้นะคะ ก็จะมีแกะอยู่ใกล้ๆกันค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์แล้วก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะมีคนค่อนข้างเยอะ ในการล่อเรือเนี่ยก็อาจจะนานนิดนึงนะคะ เมื่อเราได้เรือแล้ววันนี้เรานั่งปั่นกันไป4คนค่ะ เพราะว่าเรือเนี่ยมีน้อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็รอกันหลายคิวค่ะ เราเลยปั่นเล่นๆพอกุกกิบสัก2-3รอบนะคะ เด็กๆก็สนุกมากค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เด็กๆได้ปั่นเองค่ะ โดยระหว่างที่เราปั่นเรือนะคะ ก็จะมีเป็ดนะคะ มาขออาหารปลาด้วยนะคะ แต่ว่าเราถ่ายไม่ทันค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนช่วงบ่าย 3ไม่ร้อนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ขึ้นมาเล่นหิมะกันอีกรอบหนึ่งค่ะ โดยรอบนี้นะคะ เด็กๆเนี่ยรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมีแรงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ รอบนี้ก็จะนั่งเล่นนานกว่ารอบแรกค่ะ โดยในการเล่นนะคะ อีกอันก็คือจะมีกระบะลากขึ้นไปนะคะ ถ้าใครอยากนั่งกระบะแล้วสไลเดอร์ลงมาก็ได้ค่ะ หรือจะสไลเดอร์ลงมาเองก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสนุกของแต่ละคนเลยนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะก็ เนี่ยค่ะ มันก็จะถ้าเกิดเด็กๆก็จะกระแทกแรงนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดเด็กโตๆหน่อยก็จะดีกว่านะคะ แรงกระแทกก็จะไม่ได้ถึงกับมากนัก แต่ก็บอกเลยค่ะว่าสนุกค่ะ วันนี้นะคะเรามีเด็กๆมาทั้งหมด 3 คนค่ะ ก็มีใบหม่อนนะคะ น้องของขวัญนะคะ แล้วก็น้องนนท์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ 3 คนเข้าไปเล่นในที่เดียวกันก็เล่นสลับกันเลยค่ะ เดี๋ยวใครอีกคนขึ้นอีกคนลงอีกคนลงอีกคนขึ้นนะคะ สลับกันไปเลยค่ะ ในการมาคาเฟ่ครั้งนี้นะคะ เราบอกเลยค่ะ เราอยู่เกือบ 5 ชั่วโมงค่ะ เรียกว่าเล่นกันกระหน่ำ summer sale กินแล้วก็เล่น เล่นแล้วก็กิน แล้วก็มาเล่นใหม่นะคะ อันนี้นะคะลุงติใจดีค่ะ พาเด็กๆนะคะ นั่งรถค่ะแวนนะคะ ตรงนี้จะมีค่าบริการด้วยนะคะ ก็คือถ้าเป็นรถธรรมดาอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น ครั้งละ100 บาทนะคะ เล่นได้2รอบค่ะ อันนี้นะคะรถก็เล่นไปค่ะ รอบแล้วรอบแล้ว รอบแล้วรอบแล้ว แล้วก็อีกแล้วอีกแล้ว สรุปว่านะคะลุงติเบิ้ลไปหลายรอบให้เด็กๆเลยค่ะ บอกว่าเด็กๆเล่นแล้วสนุก ก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้เด็กสนุกหรือว่าผู้ใหญ่สนุกนะคะ ดูสิคะ เล่นหลายรอบเลยค่ะ ส่วนพวกเรานะคะ ก็นั่งกิน กินแล้วกินอีก กินแล้วกินอีกเช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะ เป็นเวลาใกล้พลบค่ำแล้วนะคะ6 โมงกว่าแล้วค่ะ เกือบทุ่มแล้วค่ะ เล่นตั้งแต่บ่าย3 โมงนะคะ หลังจากนั้นก็ไปเล่นของฟรีกันต่อค่ะนี่ตรงส่วนนี้ฟรีนะคะเทมเบอรีนนะคะเด้งดึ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 งตรงนี้นี่ถือว่าแบบเหงื่อชุ่มมาก หลังจากนั้นนะคะเราก็ไป ชำระค่าบริการนะคะ ก็คือคิดเงินนะคะแล้วเราก็จะได้คูปองมา4ใบค่ะ ซึ่งสถานีนี้นะคะจะเป็นสถานีสุดท้ายค่ะ ก็คือได้ตั๋วขึ้นรถไฟฟรีค่ะ เวลามีเด็กๆมาหลายคนนะคะ เดี๋ยวคนนั้นก็เล่นคนนี้ก็เล่นนะคะ บอกเลยว่าสนุกสนานนะคะ โดยรถไฟจิ๋วเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นรถไฟที่ไม่ได้แบบขับกว้างมากหรือว่าไปไกลมากค่ะ ก็จะวนอยู่บริเวณนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าจะซื้อเล่นต่างหากโดยที่ไม่รอตั๋วก็ได้ค่ะ ก็คือตั๋ว1ใบ40 บาทค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจะวนได้2รอบหรือ3รอบเงี้ยค่ะ ไม่แน่ใจ เมื่อเด็กๆได้ตั๋วแล้วนะคะ ก็เข้าสถานีค่ะ และในครั้งนี้นะคะ มีบัตรทั้งหมด 4 ใบค่ะ ดิฉันนะคะ ในฐานะผู้ถ่ายทำค่ะอย่างเป็นทางการ ก็ขึ้นรถไฟจิ๋วไปกับเด็กๆด้วยนะคะ นี่สิคะ จึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจักแต่ว่าตอนช่วง ถ้าเกิดไปนั่งเป็นเด็กๆนั่งไปคนเดียวเด็กเล็กๆนะคะ ตอนช่วงเนี้ยช่วงโค้งเนี่ยอาจจะเหวี่ยงนิดนึงค่ะ อย่างน้องข้างหน้านะคะ สุดนะคะ เวลาเขานั่งไปเนี่ยเขาอยู่หน้าสุดนะคะแล้วเขาเป็นเด็กเล็กด้วย เพราะฉะนั้นช่วงเวลาเหวี่ยงเนี่ยก็คือจะกระแทกนิดนึง จะน่ากลัวนิดนึงอะนะคะ แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เด็กๆลงมาจากรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ
สาวเฒ่า
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยนะคะ ก็จะเกือบ2 ทุ่มแล้วค่ะทุ่มครึ่งแล้ว หลังจากนั้นนะคะ คนอื่นเขากลับหมดแล้วค่ะ ลูกที่ฉันบอกแม่ ขอต่ออีกหน่อยได้ไหมแม่ จัดไปค่ะคุณลูก